ชุมชนคลองเตยกับอาชีพเก็บขยะที่ถูกลืมเลือน ในชุมชนที่มีพื้นที่ขนาด 12.32 ตารางกิโลเมตร ที่พักอาศัยถูกสร้างขึ้นติดๆกันด้วยจำนวนประชากรที่หนาแน่นมากขึ้น ทำให้ขยะในพื้นที่ของชุมชนเพิ่มสูงขึ้นในทุกปี โดยรถเก็บขยะของภาครัฐยังคงไม่เพียงพอต่อการกำจัดจำนวนขยะต่อวัน คนเก็บขยะ คนแยกขยะไปขาย เป็นส่วนสำคัญในการช่วยรักษาความสะอาดให้กับชุมชนอีกแรง จากทีมข่าวของเราได้ลงพื้นที่เข้าสำรวจพื้นที่โดยรอบของชุมชน จึงได้พบกับคุณลุงตี อายุ 64 ปี ที่พักอาศัยอยู่ในชุมชนคลองเตย แล้วทำอาชีพเก็บขยะแยกขยะให้กับบริษัทเอกชน ทางเราได้สอบถามถึงการจัดการคัดแยกขยะต่อจากรถขยะอย่างไรบ้าง
ใครมาก่อนเก็บก่อนไม่เกี่ยวกัน
อ๋อใช้หลักแบบนี้
จากนั้นทางทีมข่าวของเราได้ขอติดตามดูการทำงานของคุณลุงตลอด1วัน เมื่อเก็บขยะและคัดแยกขยะเสร็จแล้ว จะนำขยะทั้งหมดไปที่ร้านรับซื้อของเก่าของบริษัทเอกชน นั่นถือได้ว่าเป็นรายได้ตลอดทั้งวันของเขา
อ๋อได้เป็น
ไม่เห็น
โอ้ได้ประมาณ12 บาทได้
ตรงนี้
ทางเราได้ถามถึงประเภทของขยะส่วนใหญ่ที่เก็บมา
กระดาษ พลาสติกพลาสติกแข็ง พลาสติกแข็ง พลาสติกใส เหล็ก ทองแดงทองเหลืองทองเนียม ราคาไม่เท่ากันทองแดงก็สูงสุด แล้วรองมาก็ทองเหลือง ทองแดงทองเหลือง จะเหล็ก
ทางเรายังถามต่ออีกว่า ขยะที่ได้เก็บมานั้น ส่วนใหญ่เป็นขยะที่ถูกแยกมาหรือยัง
ไม่มีครับ
อ๋อคือคุณลุงต้องมานั่งแยกเอง
แล้วมันเก็บเอา
ต้องไป
แยก
แยกเองทั้งหมด
แยกขาย ไม่ได้แยก
ไม่เขารับไม่รับ
ไม่รับซื้อ
ถ้าไม่แยกไหมเขาจะไม่รับ
อ๋อเขาไม่รับเลย
ไม่รับเลย
ไม่รับซื้อ
อ๋อ โอเค
เขาเสียเวลาเขา
แล้วรายได้นี้เพียงพอกับการใช้ชีวิตแล้วหรือยัง
ได้ ไม่ดี
ไม่ดีเลย ก็คือ
ของมันตกต่ำ
ตกต่ำเลย
พอกินไหม
พอกินไหมครับพออยู่พอใช้ไหมไม่พอเลย
ไม่พอกิน
ซื้อข้าวก็หมดแล้ว
กินมื้อนึงก็หมดแล้ว
มื้อหนึ่งหมดอ้าวอย่างนี้คุณลุงก็ถ้ามื้อหนึ่งหมดคุณลุงก็กินหนึ่งมื้อต่อวันอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ปล่อยอด
ปล่อยอด
ทางทีมข่าวของเราได้เริ่มสอบถามถึงเรื่องอาชีพการเก็บขยะเพื่อแยกขายของลุงตีว่าทำมานานแค่ไหนแล้ว
เจ็ด
7-8 เดือน
แต่ก่อนครับ ขับวินไงขับวินแล้วรถคนตกทั้งเดือนน่ะ เลย ไม่ได้ส่ง เลยยึดคืน ก็ยึดคืนมาแล้ว
อ๋อ
ทางทีมข่าวจึงอยากทราบว่า เคยได้รับบาดเจ็บจากการคัดแยกขยะเองหรือไม่
นี่หน่อย
โอ้โห
กระเบื้องมันบาด
ทางทีมข่าวได้สอบถามว่า หากรัฐบาลเข้ามามีส่วนในการจัดการระบบของการแยกขยะตั้งแต่ต้น จะมีผลต่องานของคุณลุงหรือไม่ ทางลุงตีได้ให้ข้อมูลว่า คงจะต้องปรับเปลี่ยนงานไปขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างแทน
เอามอเตอร์ไซค์
วินมอไซค์ อ๋อ
ตอนนี้ พักผ่อนมาก่อนพักผ่อน ยังไม่ได้ขับ พักผ่อนมา6-7 เดือนแล้ว7-8 เดือนแล้ว
อ๋อ
ขับมอเตอร์ไซค์ที่เดิม คลองถมอ่ะ
และเมื่อทางเรารู้ถึงข้อมูลด่านแรกของการแยกขยะในประเทศไทยแล้ว ทางเราจึงเข้าไปพูดคุยกับบริษัทรับซื้อของเก่าของเอกชน เมื่อทางร้านรับซื้อขยะมา ขยะทั้งหมดจะถูกนำส่งต่อไปที่ไหน
รับมาจากเก็บขยะใช่ไหมครับแล้วแบบเอาไปขายที่ไหนต่อ
ใช่ครับ เอามาขายที่
โรงเผาขยะพระราม3
ใช่ครับ
อ๋อมันเป็นโรงเผาขยะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือมันเป็น
มันเป็นโรงงานครับ มันเป็นโรงงานเปิดแล้ว
อ๋อ
ทางทีมข่าวจึงเลือกสัมภาษณ์ผู้พักอาศัยในชุมชนคลองเตย ถึงผลกระทบจากขยะในชุมชนที่มีมากขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อขยะมันเยอะ แล้วก็เวลาเข้ามาทีก็ลมมันพัดมาความเบาเกลื่อนกลาดแถวนี้หมดเลย ขยะเยอะมากครับ เพราะมันคนมันอยู่ตัวลงมันเยอะก็ บ้านก็มีขยะเยอะแล้วก็มาทิ้งกันเยอะบางทีของเบาๆก็ ทิ้งมาลมก็พัดปลิวมา แล้วก็มีเจ้าหน้าที่พนักงาน จากกองเขาก็มาฟาดก็ค่อยอย่างชั่วครับแต่จะ ลดลงคงไม่มีครับจะมีทวีคูณขึ้นเรื่อยๆครับ วันเสาร์ทีขยะเขตเขาจะมาเก็บครับ
หากระบบการจัดการโครงสร้างการแยกขยะในประเทศไทยเข้าถึงประชาชน ภาครัฐ ควรจะเข้ามามีบทบาทมากกว่านี้ในกระบวนการการจัดการคัดแยกขยะ แทนที่จะปล่อยให้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับราคาตลาดที่ขึ้นลง ขยะที่ไม่ถูกคัดแยกอย่างถูกต้องก็จะกลายเป็นมลพิษต่อสังคม